จะโหวตหรือไม่โหวตนายกรัฐมนตรีก็ต้องติดตามกันในช่วงของสัปดาห์หน้าโดยเฉพาะหลังวันที่
ครับ
16 สิงหาคม จะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาหรือไม่ เพราะว่าหลายฝ่ายเองก็บอกว่าเอ๊ะจะเป็นวันที่ 17 สิงหาคมหรือเปล่า ในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ
แต่ฟังให้สัมภาษณ์ของคุณวันชัยเมื่อสายๆเนี่ยก่อนเที่ยงบอกว่าตอนนี้ที่นัดกันน่าจะเป็น
ค่ะ
22 สิงหาคมพุธที่
อ๋อ
22 สิงหาคม
ก็คือถัดไปอีกอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ถัดไปอีกพุธหนึ่งก็คือ 16 เนี่ย
ค่ะ
เรารอศาลรัฐธรรมนูญว่าตกลงที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งมาให้วินิจฉัยว่าการใช้ข้อบังคับที่ 41 ที่ห้ามคุณพิธาเสนอชื่อซ้ำในการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือว่าขัดต่อการปฏิบัติหรือไม่คงต้องรอแต่ทีเนี้ยก็บอกว่าการนัดประชุมเนี่ยคร่าวๆคือ
ค่ะ
22 อีก 1 สัปดาห์
คือจริงๆถ้าบวกนับกันไปแล้วเนี่ยที่คุณทักษิณเลื่อนเดินทางกลับประเทศจากวันที่
ฮะ
10 สิงหาคม ถ้าเกิดจะโหวตสัปดาห์นั้นเนี่ยก็จะเป็น
ฮะ
2 สัปดาห์ที่คุณทักษิณเคย
พอดีเป๊ะ
บอก ก่อนหน้านี้เลยนะคะพอดีเป๊ะเลยเป็นช่วงเงื่อนไขระยะเวลาที่บอกกันนั่นเองแต่ที่แน่ๆค่ะชัดเจนแล้วนะคะว่าณขณะนี้พรรคพลังประชารัฐประกาศแล้วนะคะว่าคือต้องบอกก่อนว่าเป็นการให้สัมภาษณ์เป็นรายบุคคลคุณไผ่ลิกนั่นเอง
ถูกไหมฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าคุณไผ่ลิก มาจากไหนอันนี้ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นรายบุคคลนะแต่ดูนะคุณไผ่ลิกเนี่ยเขาก็เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
อยู่กลุ่มเดียวกับผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าถ้าจำได้เมื่อตอนปลายรัฐบาล คุณธรรมนัสคุณไผ่ลิกลาออกจากพลังประชารัฐมาตั้งพรรคใหม่
ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่
ชื่อพรรคเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
และสุดท้ายทั้งสองคนก็กลับมาอยู่กับพลังประชารัฐอีก
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสก็เป็นเลขาพรรคนะถูกไหมแล้วคุณไผ่ลิกก็เป็นคนสนิท กลุ่มก้อนเดียวกับคุณธรรมนัสนะ
ค่ะ
พูดออกมาอย่างนี้เหมือนกับเป็นพูดของตัวแทนของพรรคไหมเป็นตัวแทนของร้อยเอกธรรมนัสไหมเป็นตัวแทนของพลเอกประวิตรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่ามาเนี่ยเขาบอกว่าจะมาแบบไม่แตกแถวไม่แตกเสียงนะถ้าจะโหวตก็คือโหวตทั้ง
ฮะ ยังไง
40 คนนะคะในการที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะและล่าสุดเองค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากที่คุณไผ่ลิกให้สัมภาษณ์ไปก็บอกว่าขอบคุณนะสสพรรคพลังประชารัฐที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั่นเองทีนี้ถ้าไปรวมๆเสียงกันแล้วจากเดิมที่เขารวบรวมกันมาได้
ฮะ เดี๋ยวบวกให้
238 เสียงถูกต้องไหมคะที่รวมชาติไทยพัฒนาล่าสุดไปแล้วถ้าเกิดว่ามีในส่วนของพลังประชารัฐอีก
ครับ
40 เสียงจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ
เป็ น278บวกแล้ว
อันนี้เกินครึ่งของสภาล่างแล้วก็ถือว่า
ยังไง
สภาล่างค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแล้วนะเพราะมันเกิน250ไปตั้งเยอะเกินไปตั้ง28 เสียง
อ้าวแล้วสลายขั้วล่ะรวมไทยสร้างชาติเอาไหมเดี๋ยวบวกไปอีกสัก36ไหม
ไม่รู้ว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมาทั้งพรรคหรือว่าอาจจะเป็นรายบุคคลนี่สิ
แต่ที่แน่ๆคือถ้าพลังประชารัฐบอกว่ามาแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีลุงด้วยนะถูกไหมเพราะลุงป้
ลุงไหนล่ะ
อมสิพลังประชารัฐ
เพราะว่าลุงตู่วางมือทางการเมืองแล้วไง
แต่ว่ายังไงก็ตามคือพลังประชารัฐบอกมาว่ามาตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาทั้งพรรครอมาทั้ง40เสียงมีลุงป้อมด้วยนะแล้วมันเกิดลุงป้อมบรรยากาศเนี่ยคึกคักทีเดียว
ค่ะ อายุ 78 ปีแต่ว่าก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการบ้านการเมือง
ฮะ
แต่วันนี้3ปอเนี่ยเขาเจอกัน ตามปกตินักข่าวเนี่ยเขาบอกว่า3ปอเดี๋ยวเวลาเขาเนี่ยอวยพรวันเกิดของบิ๊กป้อมไปแล้วจะมีการถ่ายรูปกัน วันนี้ไม่ได้มีการถ่ายรูปพร้อมกัน3คนนะ
ครับ โอ้เขาแยกตัวกลับเลยนะพลเอกประยุทธ์แยกตัวกลับก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะตั้งต้นก่อน
ครับ
238 ถ้าไปบวกกับในส่วนของพลังประชารัฐก็จะเป็น 278 ทีนี้ค่ะ เสียงที่สำคัญนั่นก็คือในส่วนของท่าทีสวนั่นเองนะคะ อย่างนายวันชัยสอนสิริก็ออกมาบอกนะคะว่าสวเนี่ยยินดีโหวตหนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย เพราะว่าไม่มีการแก้ไขมาตรา 112 ไงมันก็เลยจะทำให้การตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยหนทางที่จะสู่รัฐบาลมันคงจะไม่ยากไม่เย็นนะ
ก็มีเสียงกระซิบดังๆมาบอกอีกนะว่าถ้าเกิดว่าพลังประชารัฐมาก็น่าจะมีสว
ค่ะ
มาด้วยไงคือเป็นพ่วงไหมขายพ่วง
ค่ะ ใช่ <laughs> แต่มันก็จะเป็นเสียงเพิ่มเติมนั่นเองเอาให้ได้
ฮะ
375 เสียงขึ้นไป อันนี้คือกึ่งหนึ่งของรัฐสภานั่นเองนะคะอันนี้เดี๋ยวมาย้ำกันก่อนคุณผู้ชมมาดูเสียงที่ทางพรรคเพื่อไทยเขามีการรวบรวมในการจัดตั้งรัฐบาลกันก่อนนะคะเริ่มแรกเดิมทีกันเนี่ยเขาไปเชิญภูมิใจไทยสารตั้งต้นอันดับแรกเนี่ย212
ครับ
เสียง จากนั้นเชิญอีก 6 พรรคการเมืองเป็น 228 เสียง เสียงล่าสุดที่ได้มา 10 เสียงก็คือพรรคชาติไทยพัฒนาก็จะรวมเป็น 238 เสียง มีพรรคอะไรบ้างเพื่อไทย ภูมิใจไทย ประชาชาติ เพื่อไทยรวมพลัง ชาติพัฒนากล้า เสรีรวมไทย พลังสังคมใหม่ ท้องที่ไทย แล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนา ทีนี้เนี่ยถ้าได้อีก 40 เสียงล่ะ
ครับ
ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็กลายเป็น 278 เสียง
ใช่
ทีนี้ถามว่าถ้า 40 เสียงมาจากไหนอย่างที่เราบอกไปพลังประชารัฐก็ถือว่าชัดเจนแล้วนะคะ ที่เขาบอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเทใจทั้งหมดให้พรรคเพื่อไทย เรียกได้ว่าไม่มีเสียงแตกแถวอะค่ะ
อืม
เป็นคำพูดของนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าสสทั้งหมดของพลังประชารัฐเนี่ยที่มีอยู่ 40 คนตอนนี้นะจะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นจุดยืนที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปด้วยกันทั้งหมดไม่ขาดแม้แต่คนเดียวเพราะเห็นว่าประเทศเนี่ยต้องเดินต่อไปข้างหน้านั่นเองค่ะเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
ว่าช่วยโหวตกับการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยหมายถึงว่ายืนยันได้เลยนะว่าพรรคพลังประชารัฐจะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการเป็นรัฐบาลด้วยกัน
ไม่มีการพูดคุยเรื่องนั้นเลยครับเราคิดว่าเรื่องการเข้ารัฐบาลหรือไม่เข้ารัฐบาลเป็นเรื่องเล็ก นะครับเราคิดว่าตรงนี้ ทำให้ผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ถ้าพรรคเพื่อไทยทำได้ดีอย่างที่พูดแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ว่าไปนะครับเราก็จะถ้าเรามีโอกาสเราก็ทำเต็มที่เราพร้อมทำอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็พร้อมตรวจสอบเต็มที่อยู่ดีนะครับผม
เงื่อนไขของเรื่องของสองลุงก็คือลุงป้อมเนี่ยที่พรรคเพื่อไทยเขามีปัญหาตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นประเด็นไหมฮะ
เรายังไม่ได้คุยถึงเรื่องการร่วมรัฐบาลเลยครับเราพูดถึงเรื่องนโยบายนะครับแล้วก็ของผมพรรคผมก็สนับสนุนอยู่แล้วนะครับมีลุงไม่มีแรงครับ
ก็คือว่าโหวตให้ฟรีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมคะ
ลุงอยู่ดิครับไม่มีครับ
แต่ว่าเงื่อนไขนี้คือไม่ได้ตกลงกันว่าตั้งร่วมรัฐบาลกัน
ไม่มีการตกลงเลยครับไม่มีการตกลงเราจะทำให้เราสามารถเราจะสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนนะครับ
ทางพลเอกประวิตรทราบหรือยินยอมแล้วหรือยังครับเรื่องที่จะโหวตทางเพื่อไทยเป็นนายก
ผมว่าเราคุยเรื่องนโยบาย กันดีกว่าเรื่องที่ว่าถ้าเราตั้งรัฐบาลแล้วในนโยบายของพรรคพลังประชารัฐผมได้รับการสัมภาษณ์ของพรรคดูการสัมภาษณ์ของหมอชลน่านนะครับเขาก็พร้อมที่จะเอานโยบายต่างๆของแต่ละพรรคนะครับเอามาทำนะครับผมก็เห็นว่าเป็นข้อดีนะครับเราก็ต้องดูกันเพราะถ้าจะเว้นไป10 เดือน พอ10 เดือนเนี่ยเราไม่มีรัฐบาลสู้มีรัฐบาลแล้ว10 เดือนมาว่ากันดีกว่าไหม ครับผม
คือโหวตให้โดยที่ไม่จำเป็นต้องร่วมรัฐบาลถูกต้องไหมคะ
ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อเสนอไม่มีอะไรทางนั้นครับ
มีการแจ้งไปยังทางพรรคเพื่อไทยยังครับ
ไม่ต้องแจ้งครับเราก็ออกมาเต็มที่
อันนี้เป็นมติของสส
ก็พวกเราไปกันก็ไปกันทั้งหมดครับ
เป็นมติสสไม่ใช่มติ
พวกเราไปกันทั้งหมดครับ
แสดงว่าทุกคนเห็นด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
พวกเราไปกันทั้งหมดครับ
40 เสียงเลยถูกไหมคะสำหรับการโหวต
พวกเราไปกันทั้งหมดครับ
แปลว่า200ครับแปลว่า
โอ้โห พวกเราไปกันทั้งหมดครับ พวกเราไปทั้งหมดครับนี่ คือนักข่าวพยายามสอบถามเนี่ยว่าตกลงเนี่ยไอ้ที่พูดมาให้สัมภาษณ์มาเนี่ยเป็นมติของพรรคหรือเปล่า
ยังไง
หรือว่ายังไงมาจากในส่วนของสสหรือยังไงพยายามที่จะให้คุณไผ่ลิกตอบมาให้ได้แต่ก็ตอบอย่างเดียว
อ่า สุดท้าย เราไปกันทั้งหมดครับ
ใช่ค่ะ
ต้องมีลุงสิก็ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าจะไปเป็นบางส่วนแล้วทิ้งลุงไว้คนเดียวไหมอะไรแบบเนี้ย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ความแน่ชัดว่าถ้าจะไปเราไปทั้งกลุ่มก้อน
ค่ะ
ต้องเชื่อนะบอกไม่มีเงื่อนไขนะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่มีเงื่อนไขเลย
อืม
ในการที่จะโหวตให้เนี่ย
คือหมายความว่าเอ๊ะหวังตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรหรือเปล่า เอ๊ะก็มีข่าวแว่วๆมาบอกว่าเอ๊ะ
ยังไม่คุย
ร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย และเดี๋ยวจะไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยหรือเปล่า
อ่า
มันมีข่าวออกมานะ เอออะไรประมาณนี้
อืม
แต่ว่าคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันบอกว่า การที่จะยกมือให้ก็ใช่ว่าจะเป็นรัฐบาลทั้งหมดนะ
ครับ
เห็นไหมล่ะเออ
ฮะเอ๊ะแต่ว่าอะไรต่างๆมันก็ต้องมีต้นทุนนะ
อืม
มันก็ต้องมีราคาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไปแบบไม่มีเงื่อนไขแบบนี้แต่เขาบอกแบบนี้เราก็ต้องฟังนะครับนักการเมืองบอกว่าไปแบบไม่มีเงื่อนไขมีนักวิชาการก็แทงสวนมาอ๋อนี่ไงพลังประชารัฐต้องรีบแสดงจุดยืนให้ชัดเจนเพราะรวมไทยสร้างชาติเนี่ยดูเหมือนว่าตอนเนี้ย
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เขาจะชัดเจนกว่าเพราะอะไรเพราะไม่มีลุงไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ไม่มีลุงตู่
ไม่มีลุงตู่ทีแต่ถ้าเกิดว่าไปกันทั้งหมดที่คุณไผ่ลิกบอกเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีลุงป้อมนะเพราะลุงป้อมคือ1ใน40เสียงของพลังประชารัฐที่บอกว่ามีลุงไม่มีแล้งอันนี้คือไม่มีภัยแล้งนะ
อืม อืมอ๋อ
ไม่ใช่แล้งลงนะ
ค่ะอืม
ต้องเข้าใจกันตามนี้เราดูกันต่อไปเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับแต่ที่แน่ๆเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
หายไปจากสภาตั้งแต่หยุดปฏิบัติหน้าที่เว้นวรรคไปชั่วคราวเนี่ย2 สัปดาห์ถูกไหม
อืม ค่ะ
เราได้เห็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเข้าสภาโอ้โหนักข่าวรุมกันใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับ ท่าทีของก้าวไกลหลังจากที่แกนนำของเพื่อไทยที่นำโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับแล้วก็คุณหมอชลน่านคุณประเสริฐคุณภูมิธรรม ไปคุยกันด้วยที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับมาดูท่าทีหลังจากที่ไม่ได้เข้าสภามา2สัปดาห์เมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็เข้าสภาเป็นวันแรกแต่ว่าไม่ได้เข้าในห้องประชุมนะเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปร่วม
ใช่ค่ะ คือคุณพิธาให้สัมภาษณ์บอกว่าที่มาในวันนี้ไม่ใช่อะไรก็เหมือนกับมาเป็นกำลังใจให้กับสสของพรรคนั่นเองถ้าเกิดว่าสสของพรรคเนี่ยอยากจะมีเรื่องปรึกษาหรืออะไรประมาณนี้ก็มาพูดคุยกันได้
ฮะ ครับฮะเพียงแต่หยุดปฏิบัติหน้าที่แค่นั้นเองนะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าเอ๊ะตกลงยังไงเนี่ยก้าวไกลนะครับจะร่วมโหวตให้เพื่อไทยหรือไม่เรื่องนี้คุณพิธาบอกว่าเป็นการสื่อสารและรับฟังกันทั้งสองฝ่ายยังไม่มีความคืบหน้าไปกว่านั้นนะครับส่วนที่กรณีพรรคเพื่อไทยอยากจะตั้งรัฐบาลแบบสลายขั้วอันนี้ก็เป็นการยืนยันจากคุณภูมิธรรมเช่นกันนะ
นะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เรื่องว่าอาจจะต้องเป็นทั้งกลืนเลือด
อืม
ทั้งตระบัดสัตย์อะไรเนี่ยนะฮะก็เพื่อให้ประเทศเดินหน้าผ่านพ้นวิกฤตนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับถ้าเพื่อไทยอยากจะสลายขั้วให้และพรรคให้พรรคก้าวไกลเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยนั้น
อืม ค่ะ อืม
คุณพิธาบอกแบบนี้ครับว่ารอฟังในสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเสนอและตั้งใจฟังถ้าฟังแล้วยังมีคำถามก็จะถามกลับไปยังนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยต่อไปครับฟังเสียงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
รับฟังครับก็คือยังฟังในสิ่งที่เขาเสนอ แล้วก็ตั้งใจฟังอยู่ครับแล้วก็ถ้าฟังแล้วยัง มีคำถามต่อก็จะถามทางคุณอุ๊งอิ๊งกลับไปว่าหมายความว่ายังไงแต่ว่าคิดว่าตอนนี้อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ ฟังมากกว่าอย่างอื่นเพราะว่าสถานการณ์ก็จะลองดูว่ามันทำอะไรให้มันคลี่คลายได้บ้างแต่ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นแล้วก็มันก็มีเรื่องที่จะต้องทำใจให้คิดให้รอบคอบหลายเรื่องโดยที่ ยึดหลักการให้เป็นสำคัญ แล้วก็ยึดในสิ่งที่เราเคยให้คำสัญญาตอนหาเสียง มีหลักประกอบการพิจารณาแล้วก็รับฟังประชาชน
ภาพตอนที่ไปถึงสภาก่อนไปถึงไอติมกะทิลอดช่องนี่นะ
อ่า
ก็มีคุณใบพลูคุณรังสิมันต์โรมเข้ามากอดอะไรแบบเนี้ยนะฮะมาดูนี่
ใช่ใช่ อ่าค่ะ
หลังจากที่มาถึงโรงอาหาร
อืม
ที่สภาก็ไปซื้อไอติมกะทิลอดช่องด้วยนะเครื่องเคียง
อืม เครื่องเคียงเออ
ก็คือว่าคือไอติมนะแล้วก็จะมีข้างบนจะราดอะไรก็ว่าไปมีทั้งลอดช่องมีทั้งสับปะรดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้คุณพิธาเลือกไอติมกะทิแล้วก็เครื่องเคียงข้างหน้าท็อปปิ้งเนี่ยเป็นลอดช่องนักข่าวถามว่าเอ๊ะกินลอดช่องแบบนี้เหมือนจะลอดช่องอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อ่า อืม เออมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเอ่อ
ใช มีถั่วด้วยนะถั่วลิสงนะไม่ใช่ลอดช่องอย่างเดียวโอ้โหแหมกินไอติมต้องเป็นภาพขนาดนี้เลยเหรอ
มีถั่วด้วย นี่เขาบอกว่า
ฮะ
วันนี้อ่ะอันนี้เป็นภาพจากเมื่อวานนะวันนี้คงมีคนไปซื้อที่ร้านเนี้ยที่สภาที่โรงอาหารกันเยอะแน่ๆอยากจะลองชิมไอศครีมหรือว่าไอติมกะทิลอดช่องนั่นแหละ
โอ้โห ฮะ ไปฟังเสียงคุณพิธาว่ามีนัยยะไหมนะกินลอดช่องแบบนี้หรือว่ากำลังจะหาช่องลอดอะไรออกไปหรือเปล่าลองฟังดูครับ
นัยยะอะไรพี่กินลอดช่องนี่มันมีนัยยะอะไรไหมตอนสั่ง
มีนัยยะว่าชอบกินมาตั้งแต่เด็กก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นช่องให้ล่อเลยนั่นคือขอดักคอการพาดหัวไว้ก่อน ก็เป็นสิ่งที่ชอบปกติจะกินข้าวเหนียวแต่ว่าวันนี้เขาไม่มีข้าวเหนียวก็เลยกินแค่นั้นเองก็ชอบมากินตั้งแต่เด็กๆแค่นั้นเอง
ดักคอนักข่าวเลยอย่าไปเขียนอะไรนะว่าจะแบบกินลอดช่องแล้วเปิดช่องให้ลอดอะไรยังไงหรือเปล่าไม่มี
อยากกินข้าวเหนียวแต่วันนี้ข้าวเหนียวหมดไง
ค่ะแต่มันไม่มี ใช่ค่ะไปดูอีกหนึ่งพรรคค่ะพรรคเป็นธรรมนั่นเองก็ชัดเจนบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่การสลายขั้วคือที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าการสลายขั้วมันไม่ใช่การเปลี่ยนขั้วแต่จับกลุ่มก้อนของพรรคก็เป็นขั้วรัฐบาลเดิมหากมีสองลุงพรรคเป็นธรรมไม่โหวตให้หากพรรคก้าวไกลตัดสินใจโหวตให้เราก็พร้อมเป็นฝ่ายค้านคนเดียวเพราะตอนนี้ก็โดดเดี่ยวในสภานั่งอยู่คนเดียวกันนวีสืบแสงสสพรรคเป็นธรรมแล้วก็ติดแฮชแท็ก ประชาช็อกเอ๊ะประชาช็อกนี่คืออะไรนะคะ
โอ้เป็นเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มของก้าวไกล
อ่า อ่า
ประชาช็อกก็คือประชาตกใจอะไรอย่างเงี้ยช็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
อ๋อ
เบสเป็นเขาบอกน้ำสีแดงๆ
อืม
แล้วก็จะท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลต
อืม
ขมๆขื่นๆเขาบอกแบบเนี้ย
ค่ะอ๋อ
คือถ้ากินไปเนี่ย ข้างล่างน่ะจะเป็นน้ำหวานแต่ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นขมๆ
ค่ะ อ๋อ
ประชามาเลยช็อกอะไรอย่างเงี้ย
ก็หมายถึงว่าเสียงของก้าวไกลเนี่ย
ฮะ
ได้มากก็สมควรที่จะได้เป็นจัดตั้งรัฐบาลแต่ตอนนี้ดันไม่ได้ประชาก็เลยช็อกหมายถึงประชาชนช็อกแต่ถ้าไปถามคุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะเป็นช็อกมิ้นท์เนี่ย
อืม ฮะ อ่า
เป็นน้ำแดงโซดาแล้วก็มะนาวเขาบอกแดงอยู่แล้วก็เติมแดงเข้าไปต่อไปให้มันเข้มข้นขึ้น
อืม โอ้โหเราต้องกินถ้าเกิดกินบ่อยๆชิมบ่อยนะเบาหวานขึ้นได้
นะ เบาหวานขึ้นได้นะอ่ะวันละแก้วก็พอนะอ่ะทีนี้จากสสมาดูเช็คเสียงสวกันสักนิดนึงนะคะอย่างคุณวันชัยสอนสุริสวเองก็ออกมาบอกนะคะว่าจากการพูดคุยหารือกับสวในระดับแกนนำหลายกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะคะว่ายินดี
นะครับ อืม
จะให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีที่สามารถรวมเสียงข้างมากของสภาได้ เพื่อให้เกิดรัฐบาลโดยเร็ว ไม่เช่นนั้นประชาชนก็จะมองว่าสวเนี่ยเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา ดังนั้นใครรวมเสียงข้างมากได้ และไม่มีนโยบายแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตรา 112 สวก็ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะฉะนั้นจึงพูดได้เลยว่าเสียงส่วนใหญ่จะโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยผ่านฉลุยอย่างแน่นอน แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถรวมเสียงข้างมากได้ สวก็จะไม่โหวตให้นะ แต่ว่าเท่าที่เห็นพรรคเพื่อไทยประกาศว่าสามารถรวมเสียงข้างมากได้ สวก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไอ้คำที่ว่ารวมเสียงข้างมากได้เนี่ยหมายถึงกึ่งหนึ่งของสภาล่างหรือว่าสสต้องให้ได้เกิน 250 เสียงนั่นเอง
ครับแต่เชอรี่เขียนดูจริงๆแล้วคุณวันชัยก็ไม่ได้เต็มกำลังนะเต็มคาราเบลนั่นน่ะที่เขาเขียนมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือชัดเจนนะคะว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวสวก็จะโหวตให้อย่างครั้งที่แล้วได้ไป
อะ
13 เสียงในส่วนของที่เลือกคุณพิธาใช่ไหมคะ
อ่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามาเต็มคาราเบลแบบนี้แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาทั้งหมดหรือเปล่า และที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่าจะปิดสวิตช์สวก็คือหมายความว่าไม่โหวตนั่นแหละ
ตัวเอง มีคุณหญิงหมอพรทิพย์นะที่แน่ๆบอกจะปิดสวิตช์แล้วก็มีสวอีกหลายคน
ใช่ทั้งที่ตอนนี้ก็มีความพยายามแก้ไขเรื่องของมาตรา
ฮะ
272 ก็คือการปิดสวิตช์สวจริงๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการพิจารณานั่นเอง
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ตกไปนะคะ
ครับยังไม่ตกไปเพราะว่าประธานสภาปิดประชุมก่อนแต่ว่ายังไงก็ตาม
ใช่ค่ะ
272 เนี่ยมันต้องมีฝ่ายค้านก่อนถูกไหมฝ่ายค้าน 20% ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านเลย
ค่ะ
ถูกไหมครับยังไงคงต้องรอ